ตำรวจขออนุมัติออกหมายจับนางสาวกริชสุดาแนวร่วมกลุ่มนปช.จังหวัดชลบุรีแล้วนะคะหลังถูกซัดทอดเขาว่าเป็นผู้จัดหาอาวุธสงครามใช้ก่อเหตุรุนแรงทางการเมืองค่ะ โดยนางสาวกริชสุดาหรือเปิ้ลคุณเสนถูกออกหมายจับพร้อมกับนางสาวมนัญชยาเกตแก้วและนายสมศักดิ์พูลสวัสดิ์ในข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งวันนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำตัวนายพีรพลหรือธานินสินทุสนทชาติผู้ต้องหาที่ถูกจับในคดีร่วมกันมีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองมาให้การยืนยันว่าเคยไปรับอาวุธปืน M16 จากนางสาวกริชสุดาจริงสำหรับขั้นตอนการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่หลบหนีไปต่างประเทศเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพิจารณาส่งสำนวนสรุปให้อัยการหากมีความเห็นสั่งฟ้องก็จะส่งสำนวนให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการตามขั้นตอนส่งผู้ร้ายข้ามแดนต่อไปค่ะ